ก็ขอเจริญพรคณะเจ้าหน้าที่วิทยากร ญาติโยมผู้ปฏิบัติธรรม กรรมฐานบุคคลทั่วไป ผู้ที่มาในวันพระ วันธรรมสวนะนี้นะแล้วก็ที่ได้รับฟังเทปนี้ทุกท่าน ก็วันนี้ก็แป๊บๆนี่ วันพระสุดท้ายของเดือนแหละ เดือนนี้เดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยแป๊บๆก็จะ หมดอีกหนึ่งเดือนแล้ว เวลามันเร็วมาก รวดเร็วทันใจผ่านแล้วผ่านไป ไม่รอเลย เราต้องอย่าประมาทกับการดำเนินชีวิต นะด้วยสถานการณ์ โควิด สิบเก้า รอบใหม่ นะที่ ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน นะก็อาจจะเริ่มคลี่คลายเบาบางบ้าง นะ หลายคนหลายท่านก็ สบายใจหน่อยแต่ก็อย่าเพิ่งประมาทกับการดำเนินชีวิต นะพโยมก็ถามอยู่เรื่อย นะรอบนี้ก็ยังไม่ได้ปิดศูนย์เลย นะก็รับโยมอยู่ทุกวัน นะแต่ก็ รับแบบ จำกัดจำนวนหน่อย แล้วก็ ลงทะเบียน เช็คประวัติหน่อยนะ จังหวัดที่ยังอยู่ที่เป็นแบบสีแดงเข้มถ้าเขายังไม่คลายเราก็ งดรับก่อน จังหวัดที่ไม่ได้อยู่ในในเกณฑ์สีแดงนี่นะเราก็มาปฏิบัติได้ปกติ อันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ไว้ สามวันห้าวันเจ็ดวันโดยมาตรฐาน เราก็มาประพฤติปฏิบัติธรรมได้ถ้าโยมก็มาเรื่อยรู้สึกวันพระนี้จะเยอะอยู่ เดือนเดี๋ยวต้นเดือนน่าจะเริ่มเยอะแล้วนะโยมน่าจะเริ่มเยอะขึ้นเพราะว่าในหลายๆจังหวัด นะเริ่ม นะผ่อน นะเริ่มคลายล็อกคลายความเข้ม เห็นว่าจะ ผู้ป่วยที่ติดเชื้อก็น่าจะปลายเดือนนี้น่าจะรักษาหายหมดทุกคนแหละผู้ติดเชื้อก็ไม่มีเพิ่ม สิบกว่าวันแล้ว อันนี้ก็ แค่ว่าไปเราก็ต้องตามข่าวสารเนาะ ตามข่าวสารไม่งั้นก็ บริหารจัดการได้ยากเอาเอามือลงได้ นะตั้งใจ ต้องฝืนใจรู้จักฝืนใจอดทน นะ บางบอกที่พนมมือบ่อยๆเนี่ยทราบไหมเพราะอะไร ฝึกให้พนมมือบ่อยๆทราบไหมเพราะอะไร เออนี่ นะโมนอบน้อม นะโมนอบน้อม นะ อ่อนน้อมถ่อมตน ฝึกอะไรลดทิฏฐิลดมานะ นะเวลาเขาเอ๊ะทำไมกราบ นะประเพณีเราก็เรียนรู้ นะกราบอยู่เรื่อย นะก็เรียกว่าจริงๆให้ฝึกลดทิฏฐิมานะเราเอง นะ คือมันมองได้หลายแบบหลายมุมแต่เรามาฝึก นะกราบบ่อยๆเรากราบพระรัตนตรัยนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กราบคุณความดี นะกราบคุณความดีคุณความดีความดีงาม อันนี้สำคัญ รูปลักษณ์ต่างๆเนี่ยอย่างเช่นพระเดชพระคุณหลวงพ่อเรา รูปหล่อท่าน ท่านเสียชีวิตละสังขารไปเลย นะก็สร้าง รูปเหมือนรูปหล่อที่ระลึก ที่ระลึกอะไรให้ โยมสักการะบูชาบูชาในในอะไรคุณความดี ที่พระเดชพระคุณ หลวงพ่อจรัญเรา เทศไว้สอนไว้บอกไว้ จนท่าน ถึงแก่วาระท่าน นั่นนี่เนี่ยพอเราเข้าใจอ๋อมันเป็นอย่างนี้ นะ ถ้าทุกอย่างมีความหมายเราต้องเข้าใจ เราความดีท่านไง ถ้าไปติดในตัวท่านท่านไปแล้วจะตามไปได้ไหม เออพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านละสังขารไปแล้วโยมจะตามท่านไปได้ไหมถ้าติดในตัวท่านนะไม่ได้ถูกป่ะเออ ถ้าไปไม่ได้เออ แต่ที่เราบูชาบูชาคุณความดี นะคนก็บูชากันก็บูชาความดี นะตายไปก็ยังคิดถึง ถูกป่ะระลึกนึกถึง พูดถึงในสิ่งที่ดีนะ นึกถึงปรารถนาดีนะสร้างบุญกุศลให้ นะ อันนี้วันที่ยี่สิบห้าผ่านมานี่ก็ ทำบุญ ถวายกุศลให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญไป นะครบ รอบห้าปี ที่ท่านละสังขารในวันที่ยี่สิบห้ามกราคม ที่ผ่านมา ครบรอบห้าปี แต่ก็ทำเงียบๆภายในเนี่ยใครใครอยู่ก็ได้ไอ้นี่อยู่ นะเพราะว่าไม่ได้เป็นทางการ ทำบุญอุทิศหา ถวายกุศลท่าน นะก็แสดงความกตัญญูกตเวทีกตัญญูแปลว่าอะไร รู้คุณ นะกตเวทีก็ตอบแทนคุณ เรารู้คุณแล้วก็รู้จักตอบแทน นะความดี นะก็ไม่เดือดร้อนตัวเราไม่เดือดร้อนคนอื่นนะไม่เบียดเบียน นะก็เพิ่งทำผ่านไปในวันที่ยี่สิบห้ามกราคม ถ้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านอยู่ก็อายุ เก้าสิบสองแหละ ถ้า ตอนนั้นท่านเสียตอนแปดเจ็ดเนาะ บางคนจดใหญ่เลยจดเลขใหญ่เลยนะเพราะว่าปลายเดือนแล้ว <laughs> ใกล้หวยออกแล้วนะเผื่อมีโชคนะเขาว่า นะ อันนี้ก็ เล่าสู่กันฟังพอดีเราเอ่ยถึงความดี ความดีนะไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์แบบไหน อาจจะเป็นรูปแทนนะจะเป็นตัวแทน นะ ถึงถามอาตมาเนี่ยนะ โยมก็อย่าไปอย่าติดที่ตัวอาตมา ติดที่อะไรถ้าติดที่ เอาความดีเอาธรรมะนะของพุทธเจ้าที่เราเป็นตัวแทน นะอาตมาเป็นตัวแทนบอกแนะ นะโยมเอาไปเอาไปแล้วไป ปฏิบัติด้วย เอาฟังเฉยๆไม่เอาไปปฏิบัติไม่ลงมือทำแล้วมันจะเข้าใจได้ยังไง ถูกป่ะจะซึ้งใจได้ยังไง ถูกไหม ถ้าโยมเอาไปปฏิบัติด้วยโอ้มันเป็นอย่างนี้ ถึงบางอ้อโอ้ยปฏิบัติมันเป็นอย่างนี้ นะปวดมันเป็นอย่างนี้เองนะเห็นปวดหายปวดดับโอ้ยมันเป็นอย่างนี้ เห็นรูปเห็นนามเห็นการเกิดดับของรูปนามอย่างนี้เป็นต้น อ้าวเข้าใจ พอรู้จัก ความเป็นจริงเห็นทุกข์รู้ทุกข์เห็นทุกข์ดับได้ นะวางใจเป็น สิ่งที่มากระทบ นะทำให้เกิดอารมณ์ทางใจนะอาการทางกายเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าเราฝึกดีรู้เท่าทันกำหนด นะปวดปวดหนอ เนี่ยอารมณ์ไม่ดีกำหนดลิ้นปี่นี่ฟังนะสอนกรรมฐานแล้ว อารมณ์ไม่ดีหงุดหงิด กระสับกระส่ายทุรนทุรายทรมานเบื่อเซ็ง นี่ตั้งจิตลิ้นปี่เลย ใจลึกๆยาวๆช้ากำหนดเลยหงุดหงิดหนอ หงุดหงิดหนอกำหนดจนกว่าหงุดหงิดหาย รำคาญรำคาญเอา ฝืนใจ นะแล้วก็ดูอารมณ์เป็นยังไง นะตอนที่โกรธโมโหหงุดหงิดรำคาญใจมันเป็นยังไงนี่ ดูกิเลสตัวเอง แต่เราอย่าไปยอม อย่าไปยอมกิเลสนะกำหนดได้ที่เดี๋ยวเห็นไอ้ตัวที่มันหงุดหงิดรำคาญรู้สึกเฮ้ย ทำไมมันเย็นขึ้นสบายใจขึ้น ไม่ดิ้นไม่รนและใจเรานี่โยมจะเข้าใจคำนี้ แต่เราต้องเห็นมันจนมันมันหายนะ จึงจะผ่านได้ นะสิ่งสำคัญที่สุดต้องอะไร อดทน นะฝืนใจสองข้อแรกนะจำไว้ก่อนนะ อดทนฝืนใจนะจำไม่ได้ นะ ถ้ามาประพฤติมาปฏิบัติคือมาฝึก ที่โยมมานี่นะมาฝึก มารับการ นะ เรียกรับความรู้แล้วก็ลงมือทำมาเพื่อพัฒนากายวาจาใจไม่ตามใจกิเลส ต้องฝืนใจและอดทน นะถึงจะผ่านไปได้ นะเพราะจริงๆก็ ถ้าถามว่า สวนเวฬุวันนี่ก็นะจัดสัปปายะ นะ จริงๆค่อนข้างสบายและดีมากๆนะค่อนข้างจะสมบูรณ์ นะเพื่อให้โยมไม่ต้องกังวลใจ นะไอ้ที่ว่าจะโยมจะประพฤติปฏิบัติมีน้ำกินน้ำใช้น้ำอาบไหมมีไฟใช้ไหม นะ อาหารการกินก็สองมื้อ เรารักษาศีลแปดเนี่ยก็ให้อยู่ในห้าหมู่ บำรุงราคะ นะมันไม่จำเป็นสำหรับเรานักปฏิบัติ นะพอแล้ว การดำเนินชีวิตนี่สองมื้อก็พอ นะ อันนี้ก็ แต่ว่าพูดอย่างนี้ก็เวลาทานโยมก็ทานเต็มที่นะ นะจะทานอาหารก็กินเต็มที่เลยกระเพาะใครกระเพาะมัน นะ จะหนึ่งจานสองจานสามจานก็ไม่ว่ากัน อิ่มของใครของของของตัวเราเอง นะแต่ก็พยายามกำหนดด้วย จะทานข้าวกำหนดเปล่า นะเคยกำหนดไหมตอนทานข้าว หรือจ้วงอย่างเดียวเลยนะ จ้วงยัดจ้วงยัดเคี้ยวคืน นะ คิด ทานข้าวไปกี่คำวันนี้ทราบไหม เออ มีระลึกรู้เปล่า เออเคี้ยวหนอเคี้ยวหนอ อืมเป็นยังไงเคี้ยว ให้การบ้านไป ไปสังเกตดูเคี้ยวหนอกรามบนหรือกรามล่างบดอาหาร ไปสังเกต นี่ให้การบ้านนะนักปฏิบัติ นะต้องทำรสมันเกิดขึ้นกำหนดรสหนอเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดอะไรก็ว่ารสหนอกำหนดกลางๆชอบก็ชอบหนออร่อยหนอไม่ชอบไม่ชอบหนอไม่อร่อย กำหนดรู้ทันไหม ถ้าโยมกำหนดได้อารมณ์ปัจจุบันจริงๆนะเคี้ยวหนอเนี่ยเคี้ยวหนอเนี่ยได้ เป็นปัจจุบันขณะจริงๆนะ โยมจะรู้สึกว่ากินอาหารไม่อร่อย คำว่าไม่อร่อยเพราะอะไรทราบเปล่า นะเพราะว่ามันไม่มีรสชาติโยมรู้สึกว่าเอ๊ะทำไม อาหารที่ เราเคี้ยวกินปกติเนี่ย นะเปรี้ยวหวานมันเค็มเอ๊ะพอกำหนดเคี้ยวหนอ เคี้ยวหนอ กำหนดได้ปัจจุบันจริงไม่เห็นมันมีรสชาติเลย ใครเจอบ้างเจอยัง นะเจอไหม บอกไม่เจอเจ้าค่ะ <laughs> เจอแต่เปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดอะไรก็ว่าอร่อยก็ว่า ลองกำหนดดู นะก็อย่าเพิ่งเชื่ออาตมาโยมต้องพิสูจน์ดูไง ถ้าสิ่งที่พูดมันเจ๊ จริงๆไหมถ้าเรามี สติกำหนดได้ทันปัจจุบัน นะ มันไม่ปรุงกิเลส นะทางชีวิตนะตามตามสถานการณ์ไป อันนี้ก็ฝาก เนี่ยฝืนใจอดทนพอเราเข้าใจแล้วนะอยู่ตรงไหนก็ได้ นะเหมือนมาประพฤติปฏิบัติธรรมทำสัปปายะให้ดีโยมก็ไม่ต้องกังวล นะช่วงนี้ยังดีอากาศเย็นแต่เดี๋ยวนี้เห็นว่าจะหนาวอีกแล้วสองสามวันนี้อากาศชักจะเปลี่ยนเปลี่ยนอีกแล้วส่งท้าย ไม่รู้มีฝนอีกหรือเปล่าก็ต้องดูแลสุขภาพ โยมมาก็ไม่ต้องกังวล นะบางคนถามว่ามามีค่าใช้จ่ายไหมมีเสื้อผ้าแล้วบอกไม่มี จริงป่ะ ชุดขาวโยมไม่มีก็มีให้ ค่าใช้จ่ายก็ไม่มีอะไร ไม่ได้เรียก ไม่ได้อะไร ถูกป่ะ ที่นอนหมอนมุ้งก็มีหมด ตามกำลัง ผ้าห่มผ้าห่ม ซักให้หมดอ่ะ ซักให้ต่างหาก อะไรจะดีขนาดนั้น นะ เออ ซักให้ต่างหาก มาปุ๊บ เอาของใหม่เลย นะ ผ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยน ซักเปลี่ยนเลย นะ แล้วก็ต้องช่วยกันดูแลด้วย นะ ช่วยกันดูแลด้วย เนาะ ทำให้ดี ทำให้เรียบร้อย นะ ปัดกวาดเช็ดถู นะ ปัดกวาดบ้าง นะ เข้าห้องน้ำห้องท่าเราก็ต้องล้างให้ดี ก็เรียกเป็นการชำระหนี้สงฆ์ไปในตัว เข้าใจไหม เราถ่ายหนักถ่ายเบาก็ต้องทำให้มันสะอาด ถูกป่ะ เออ ดูแล คนอื่นมาทำ มาใช้ต่อก็ใช้ได้เลย มีอานิสงส์ อะไรนะ เออ อันนี้คือสำคัญเขาเรียกว่าใช้หนี้สงฆ์ไปในตัว ไม่ติดหนี้ ล้างหน่อย นะ มาแนวกวาด เสนาสนะ ทำความสะอาด นะ กวาดลานวัด มีแต่ได้บุญ คนทำก็มีอานิสงส์ได้อานิสงส์ นะ ใช้อานิสงส์ได้อานิสงส์ใหม่ไปด้วยไปในตัว อย่าทำอะไรแล้วมันจะราบรื่น นะ นี่ความเชื่อ นะ มันสบายใจแล้วมันราบรื่นไง นะ ไม่ติดขัด นะ เราจะลุกเลยเก็บผ้าเก็บอะไรให้เรียบร้อย นะ ห้องน้ำห้องท่าขัดให้ดี นะ คนอื่นมาใช้ใช้ได้เลย แล้วก็เป็นสิ่งที่ควรทำ นะ จะมันก็มีประโยชน์มากๆ นะ อันนี้ก็ก็เรียกฝากเกร็ดเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย นะ ก็จะเป็นประโยชน์เป็นอานิสงส์ ไปถึงเวลาอะไร ช่วยอะไรได้อีก นะ กวาดลานวัดขัดห้องน้ำ ช่วยลดการฟุ้งซ่าน อันนี้พูดเรื่องปฏิบัติด้วยนะ บางคนนั่งโอ้ยพองหนอยุบหนอไม่ได้เลยเจ้าค่ะ คิดตลอดเลย นะ กำหนดคิดหนอคิดหนอเอาไม่อยู่เจ้าค่ะ คิดอยู่นั่นแหละคิดจนหัวจะระเบิดแล้วบางที นะใหม่ๆกำหนดไม่ค่อยได้ นะ บางทีพระอาจารย์ก็บอกเอาไปขัดห้องน้ำหน่อย เออ นี่ครับเทคนิค นะไปกวาดลานวัดก่อน กวาดไปก็รู้ไปด้วยนะ กวาดหนอก็ได้ ขัดก็ขัดหนอรู้ไป พอขัดไปเรื่อยๆออกแรงด้วยไง ได้ออกแรง เหงื่อออก นะ สติก็รู้ ระลึกรู้ ไปมาไอ้ความคิดความกังวลความเครียดมันก็เบาลง นะ ไม่ใช่โยมไปนั่งขัดห้องน้ำอยู่คนเดียว นะ ก็ทำดีอยู่ แต่ดีไม่ถูกอะไร ไม่ถูกเวลา ไม่ถูกสถานที่ นี่อย่างนี้เป็นต้น ถ้าปฏิบัติอยู่ก็ปฏิบัติไป มันไม่ไหวจริงๆก็บอกพระอาจารย์ท่าน เดี๋ยวพระอาจารย์ท่านพิจารณาเอง ส่งอารมณ์นั้นหน่อย นะ คิดมาก กำหนดได้ไหม เอากำหนดนี่ ลิ้นปี่คิดหนอ กำหนดได้เดี๋ยวมันดับ มันไม่ ก็เรียกว่ามันมากมาก นะ มันเครียด นะ มันฟุ้ง นะ ก็ พระอาจารย์ก็เอาไป ล้างห้องน้ำมั่งไปขัดห้องน้ำมั่ง แล้วขัดเสร็จสบายใจหายเหนื่อยแล้วมาปฏิบัติต่อ มันก็สงบได้ พฤติปฏิบัติ ตามกฎตามระเบียบ ทุกที่ นะ บ้านมีกฎบ้านนะวัดมีกฎวัดสถานปฏิบัติธรรมก็มีกฎ แล้วเรามาฝึกก็ฝึกตามระเบียบ เขาให้ทำยังไงก็อย่างนั้นแหละ คงไม่ไปฆ่าไปแกงโยมหรอกถูกว่า ตั้งใจฝืนใจ อันนี้ยังดีหน้าหนาว คนไม่ค่อยเรียกหาพัดลม เอาไปเจอตอนหน้าร้อน ขนาดพัดลมเปิดเยอะๆพวกก็เป็นไง บางทีร้อนมั่ง ร้อนมั่งก็ขยับพัดลมมั่งอันนี้ยกตัวอย่าง ให้เราเข้าใจกันว่ากิเลสตัวเราเองเป็นยังไง บางคนบางท่านซื้อพัดลมมาเลย นะมาถวายเลย นะ อาตมาก็ไม่ได้อยากขัดศรัทธาหรอก นะ แต่เราก็จะบอกว่า เอามาก็วางให้มันเหมาะมันสม นะกับสถานที่ที่จะใช้และอำนวย บางคนมาเลยพระอาจารย์เจ้าคะนี่เอาไว้อาคารสุวิสาอาคารพระธรรมสิงหปุราจารย์ชั้นสองเขียนด้วยนะบอกไม่เท่าไหร่เขียนด้วยเขียนที่พัดลมอีก นะเขียนด้วยถวายไว้ที่นี่จุดนี้ชั้นนี้นายนางนางสาวนี้นี่นี่นี่โอ้โหอาตมาก็ว่า เคลื่อนย้ายไม่ได้เลยใช่ไหมเราก็ถาม เจาะจงมากเจตนาอย่างนี้เลยใช่ไหม อาตมาก็ให้โยมพิจารณา บอกอันนี้ถวาย ถวายสงฆ์ ถวายวัดเป็นของสงฆ์ของวัดหรือว่า โยมถวายขาดไหมอันนี้อาตมาก็ถามกลับโยม มันต้องอยู่ตรงนี้ ของฉันไปไหน อาตมาก็ดูอะไรเดี๋ยวก็ดู โยมไปวาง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  บางทีโอ้โหขึ้นไปช่วงร้อนนี่ไม่รู้จะวางกันเป็นสิบ นะ พอวางไปอาตมาบอกให้ลองวางดู เดี๋ยวก็ทะเลาะกัน บางทีรับถวายตอนเช้าเอาขึ้นไปพวกก็หาอะไรของฉันอยากจะเปิดเย็นๆมั้ง พอเปิดไปเป็นไงอาตมาบอกรับรองไม่นานหรอก โยมไปตั้งเลยเดี๋ยวทะเลาะกัน ยังไม่ทันคิดไม่สอนเลย นะพวกฟ้องนะ พระอาจารย์เจ้าพัดลมโยมหายเจ้าค่ะเอาแล้ว ของโยมอีกแล้วนะหาย หายไปไหน เอออาตมาบอกไม่หายไปไหนหรอก เพราะเมื่อกี้มันอยู่ใน ชั้นปฏิบัติอยู่มันจะหายไปไหนได้ นะห้องที่โยมนอนกันเองเนี่ยแหละมันร้อนบางทีเขาก็ยกไปเปิดในห้องมั่งเนี่ยถูกว่าละ เออ มันเยอะแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกแบ่งๆกันไปใช้บ้าง นะพัดลมก็เยอะอยู่ อ่า บางทีไปเอาเจอแล้วเจ้าใครอยู่ในห้องเอาออกมาอีกเอาออกมาจอย เออ ให้มันอย่างนี้ ให้เราชี้ให้ดูแต่บางทีมาเราลองฝืนใจอดทนดู บอกโยมบางทีโยมตั้งจอไว้อย่างดีอ่ะ นะคนยังไม่มาโยมปฏิบัติอยู่เป็นไง เดินจงกรมก็ไม่เท่าไหร่พอโยมนั่งปุ๊บเป็นไง เออ กะสบายแล้วจ่อพัดลมเปิดล็อกไว้ด้วย ของหนอยุบหนอเย็นหนอสบายหนอตับแปะเอ๊ะทำไมพัดลมมันไม่เป่าเลยวะ ลมมันไม่เป่ามันไปไหนแล้ว เนี่ยหงุดหงิดหนอในใจมันคอยมันรอแล้วหงุดหงิดหนอหงุดหงิดหนอสงสัยหนออยากรู้หนอทนไม่ไหว ลืมตาหนอพอลืมตาหนอไปไง อ้าว ไม่หายหรอกแต่มันหันหน้าไปอีกทางหนึ่งหายคนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็เปลี่ยน เขาก็ร้อนเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวจะทะเลาะกันไหม เออเราไม่ยอมเดี๋ยวเราก็กลับมากลับไปกลับมาทะเลาะกันอีกโอ้ยอาตมาก็บอกว่านี่เห็นเปล่า เพราะไม่ฝืนใจเรามากรรมฐานต้องฝืนใจ เราจะมาบอกโอ้โหแหมบางที่เนี่ย พัดลมก็ไม่มี นะ อยู่กับดินกับทรายปูเสื่อไหนอยู่ได้ พอมีให้สบายเลยแบบติดสบายอยู่ไม่ได้กิเลสกินไม่ได้นะ นะทำสัปปายะให้จะได้ไม่ต้องกังวล ใช่ไหม เออไม่ต้องกังวลเลยปฏิบัติเลย นะมีน้ำมีท่ามีไฟมีพัดลมมีอะไร กินใช้ มีหน้าที่อะไรปฏิบัติแล้วดูกายดูใจกำหนดไปหนอทำให้เต็มที่ เนี่ย มีหน้าที่ปฏิบัติอย่างเดียวให้เต็มที่เลย เอาบุญเอาความดีไปเยอะๆทุกนะ ทิ้งไป นะกลับบ้านปุ๊บยิ้มได้ นะตอนมาวันแรกหน้าเศร้ากลับบ้านยิ้มได้ก็สบายใจแล้ว นะแค่นั้นอาตมาก็สบายใจแล้ว นะองค์รวมไงโยมจะเข้าใจประพฤติปฏิบัติเป็นอย่างนี้ นะถ้ามาแล้วตั้งใจไม่ต้องไปสนใจเรื่องคนโน้นเรื่องคนนี้ไอ้นู่นไอ้นี่นะมีหน้าที่ดูกายดูใจแล้วก็ นะตามกฎตามระเบียบแล้วโยมจะได้ผล ได้อานิสงส์ในการประพฤติปฏิบัติมากๆนะอันนี้จะเป็นประโยชน์ ตื่นตอนไหนก็ พยายามตื่นตามเวลาฝืนใจได้ไหม บางคนถามอาตมาบอกว่า ปฏิบัติคนเดียวเก็บอารมณ์ได้หรือเปล่า เจ้าค่ะ อาตมาก็ถามโยมว่าโยมฝืนใจได้ยังไง บางคนอยากเก็บอารมณ์คนเดียวอยู่คนเดียว นะ อาตมาถามกลับไปก่อน โยมฝืนใจได้ยังฝืนใจยังไงเจ้าค่ะ ถ้าอยู่คนเดียวในห้องตื่นตีสามตีสามครึ่ง โยมตื่นไหมไม่มีใครเห็นอยู่คนเดียวในห้อง ตื่นเปล่า เวลาปฏิบัติอยู่คนเดียวในห้องง่วง ถ้าอยู่เวลาปฏิบัติถามโยมนอนเปล่า นอนไหมคิดว่าตอนนี้ถ้าเอาลมเราตอนนี้ เออ เออบางคนก็นอนเจ้าค่ะบางคนก็ไม่แน่ใจตัวเองจะนอนบอกว่าอะไรนะ อะไรอย่างเงี้ยนะอย่าขยับนะ อยู่คนเดียวในห้องไม่มีใครเห็นขยับไหมเปลี่ยนอยู่นั่นแหละอย่างนี้เป็นต้นเข้าใจอย่างแปลว่าอะไร ฝืนใจได้อย่างเออทำคนเดียวยังไม่ได้เพราะกำลังอินทรีย์ยังไม่เข้มแข็งพอ อ่า ยังปล่อยแบบอ้าวคือเราเราเชื่อใจตัวเราเองได้แล้วไงเข้าใจยัง คำว่าฝืนใจได้ก็ เราเชื่อใจตัวเองได้แล้วก็ปล่อยได้แล้ว นะถูกไหมนี่คืออย่างนี้ นอนนะตีสามความว่าฉันไม่อยากลุกเลยอากาศหนาวหนาวเย็นสบายขอคนในผ้าห่มก่อน หากคนนู้นก็ลุกแล้วคนนี้ก็ลุกแล้ว มันก็จะไม่ลุกก็เขินเก้อเขินเผลอๆเรียกอย่างงานปลุกด้วย บอกอนุญาตให้ปลุกช่วยกันเรียกสร้างความดีห้ามโกรธ นะใครนอนนอนลุกเลยเรียกเลยเอาลูกหลาน นะโดยเฉพาะสวเนี่ยยายๆเนี่ยตื่นกันเร็วจังเลยไม่รู้หลับหรือเปล่า ก็ตื่นที่สามที่สามครึ่งพวกที่สองก็ลุกแล้ว นะนอนไม่หลับก็นึกออกไหมนอนดู เจริญสติดูกายดูใจไป นะไม่ใช่ไปลุกทำนู่นทำนี่คนอื่นนอนไม่หลับอีกเนาะตื่นมาแล้วก็เจริญสติได้อริยบทท่านอน นะอันนี้อย่างนี้เป็นต้น ก็ช่วยกันได้ เข้าห้อง นะ ปฏิบัติมวยหมู่ มวยหมู่เยอะๆเพราะช่วยอะไร เขาเรียกมันช่วยสร้างความดีจะดึงกันไปดีได้ห้องเดียวกันบางคนนี้ก็เห็นอยู่เจออยู่โอ้ตั้งใจกันทำดีจังเลยกำหนด เราจะแอบนอนกลับห้องไปนอนก็เขิน ฝืนใจให้ต้องสู้เว้ย ง่วงหนอง่วงหนอฝืนใจไปเดินจงกรมมั่ง นี่อย่างนี้ หรือบางทีเป็นไงปวดใช่ไหมมันอยู่กันหลายคนนะนั่งโอ้โห นี่นั่งแค่ชั่วโมงแล้วปวดหนอปวดหนออยากจะเลิกแล้วอยากจะเลิกแล้วลืมตาหนอมองเพื่อนข้างๆไปไง โอ้โหไม่รู้เขานั่งกันได้ยังไงนั่งเก่งมากนิ่งมากเลย ไม่ปวดเลยวะเนี่ยนั่งนี่ แก ไม่ปวดเลยอายุก็เยอะกว่าเราบางคนก็เด็กเด็กนั่งนิ่งเลย เออ เขาฝืนใจเขาเขาทำได้เราก็ต้องทำได้ให้มีกำลังใจ หลับตาปวดหนอต่อ ผ่าน พอเราหลับตาไปไงไอ้คนข้างๆมันก็ลืมตามาต่อเลยก็มองเราว่างเลย เออแต่มันก็เรียกลืมตาไม่ชนกัน พอไม่ชนกันก็นึกว่านั่งเราไม่ปวดที่ไหนได้ก็ปวดกันหมดนั่นแหละ นะก็ฝืนใจอดทนแต่มันช่วยส่งไงมันรับส่งในทางที่ดีเป็นบุญกุศลเข้าใจไหม เออไอ้นี่ลืมตามาเอาเห็นไอ้นี่หลับตาไอ้นี่หลับตานั่งได้ดีไอ้นี่เลยเอาสู้ต่อเว้ยมันก็ไปได้ เข้าใจป่ะเออแต่อย่าลืมตาชนกันแล้วกันถ้าลืมตาชนกันแล้วไป ลุกดีกว่าเลิกแล้ว เออ อันนี้คือเข้าใจไหมมวยหมู่ เออมันมีแรงแรงขับแรงส่ง นี่อยู่คนเดียวในห้องกำลังใจไม่ดีห่อเหี่ยวมองตรงไหนก็ฝาผนังฝาผนังง่วงก็ไม่ไหวแล้วนอนดีกว่าปวดก็ไม่ทนแล้วเข้าใจอ่ะมันไม่มีกำลังใจ อ่าเพราะว่ากำลังใจเรายังไม่ดีพอ เราก็ต้องสร้างอย่างเงี้ยรวมกันมวยหมู่ พอกำลังใจดีสติดีสมาธิดีเราจะฉายเดี่ยวก็ได้แล้ว นะอยู่คนเดียวก็ เก็บอารมณ์ได้มั่นใจตัวเองได้ ให้มันเป็นอย่างนี้ แผ่เมตตาก็มีกำลัง เวลาแผ่เมตตาเป็นไง มีกำลังไหม เออกำลังสมาธิไม่มีเลยแต่แผ่ออกไปน้ำอยู่ครึ่งแก้วสาดออกไปก็ตกอยู่ตรงนี้มันไม่ถึง กินยังไม่อิ่มเลย อันนี้ยกตัวอย่าง เออแต่เราก็ทำไปสะสมไปเรื่อยๆ แต่เป็นไงมวยหมู่เอาว่าของเรามีแค่นี้นะเอาคนข้างๆด้วยนะอ่าน้อมน้อมใจโน้มใจนะ บุญกุศลที่ทำร่วมกันเข้าใจไหมปฏิบัติเนี่ยร่วมกันชั่วโมงนี้เวลานี้ นะของเราด้วยของเพื่อนด้วยเนี่ยโอ้โห สมมุติในนี้ละห้าสิบ ดีกว่าหนึ่งเข้าใจยังโอ้แผ่เมตตาร่วมด้วยช่วยกันนะฉันให้เธอด้วยฉันเอาไอ้ฉันโมทนากับเธอด้วย นี่มันเป็นอย่างนี้มีกำลัง ได้บุญ เข้าใจยังถ้ามีกำลังคืออย่างนี้นั้นนี่ก็ฝากโยมไว้แล้วมาแล้วอย่างที่บอก ตั้งใจ ธรรมภาพขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระอุปัชฌาย์พระธรรมสิงหบุราจารย์หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมบุญกุศลที่ทำตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขออำนวยพรให้นะทุกคนทุกท่าน นะที่มาในวันพระวันธรรมสวนะนี้และได้ทำฟังธรรมเทปธรรมะนี้ทุกท่าน นะจงมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตในหน้าที่ในการงานการเรียนศึกษาการประพฤติการปฏิบัติธรรม คิดนึกสิ่งหนึ่งประการใดประกอบด้วยบุญกุศลแล้วขอให้สิ่งนั้นพันสำเร็จพันสำเร็จพันสำเร็จอนุโมทนา
สาธุ คุกเข่า กราบ